ขอโทษด้วยครับไฟไหม้มันบ่ถึง ผมกับพี่ลำอยู่พี่ละครับ ลักแกก็ดูแต่พี่แล้ว
เอาละครับช่วงนี้ก็ไปอยู่ในช่วง อยู่ในช่วงกำลังไป เจ้าบ่าวนะครับ ไป ถุงเงินนะครับถุงเงินในหก ห้อยนะครับ ช่วงกำลังไปแล้ว ไปเรียนตู้นะครับไปเรียนตู้คือเป็นภาษาในช่วงพุทฐานนะครับ พุทฐาน บ้านนั้นบ้านนี้มานะครับมา เอาบุญมาฟ้อนแต่ละหมู่บ้าน ก็ถึงกับตัว มาจ่ายพี่ก็ได้เด้อพญานะ โอ้ยนางเอ้ยเจ้ากินข้าวกับปลาพอดี แต่ว่าเวลาเจ้าอินทรีเป็นยังจังบปาก แม่จะปักสลากไปไม่กำปือแม่จะเขียนหนังสือจะเมื่อกับไว้บ่ให้ปากน้ำไผ่บ่นางเอ้ยจะแล้ว ครับช่วงนี้กำลังไป เรียนตู้นะครับสมัยแต่ก่อนนายห้อยเพิ่น ขาลายแค่รถนายห้อยนะครับ เอามาจ่ายอยู่แต่ไม่พี่ไรพ่อใหญ่มาจ่ายอยู่ไม่พี่ไร ไปหามาดู มาดู
เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมจริงๆนะครับ
เอาผู้สาวมาสอบ
โบราณของเรานะไม่มีเครื่องขยายเสียงเลย
มาสอบ
เลาะตู้
มาสอบโลกผู้สาวนะ
ธรรมดาเขาเลย
เด้นางเอ้ยนางจะ
มันโบราณจริงๆพี่น้องเลยเคยมีเลย
ขาวปั่นกระดาษ จะปากเรือตั้งไว้แต่เฮือนแน่นอ มันอย่างว่าเก่งลืมละ
เออ มาหัวไม้ซับแล้ว หลังจากเพิ่นเลาะตู้ลงความไปยกโทษเรียบร้อยแล้วผมก็ยกแล้ว ไป
เจ้าอินเป็นยังจะมาปากแล้วแม่จะปักสลากไปไม่กับปือแม่จะเขียนหนังสือจะเมื่อกับไว้บ่ปากไผ่บ่นางเอ้ย
คือ
สองซ้อนซึ่งเพศ
แม่ตาจะขี่ไฟตีลูกแม่
บ้านนี้ หรือว่าลูกเจ้าดังหรือว่าหลานเจ้าดื้อเพศน้องเกียงใกล้เกิดบ่เนาะ
แม่จะปากได้เสียงตั้ง น้องจะถามอาย
ไอ้นี่ อันว่ามีแม่ส
โอ้ย
เจ้ากินข้าวกับอย่างนี้จะมางามเป็นอย่างนี้ที่จบเป็นงามเป็นอย่างนี้
เป็นส้มปะโด เป็นส้มปะโด
โอ้คนก็ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่ เป็นจังใดเด้
ฮัลโหล
โอเค
ฮัลโหล 1 2 3ฮัลโหล
แล้วไปลงเฮือนให้หมาเฮาเห็ดแผงเด้เป็นแผงมีนวลเผาบ้านมา <laughs> จำเข้าช่วยแม่เจ้าเด้
คนละ ครับอันนี้ก็ ผมก็ ช่วงนี้ก็มันแบบว่า เอาในแคน ช่วงนี้เป็นการรู้จักว่าอนุรักษ์เผ่าผู้ไทยของเฮาก็อาจจะเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ บ้านเมืองก็ อยู่เรียนเป็นสุขก็แบบนี้เนาะครับเนาะ ฮะ โอ้ยนางเอ๋ยน้องนั้นท่านแม่นเสื้อสัตว์สร้างผัดตัดสูงเสาใหญ่โน โอ้นออายนี่คันแม่นเสื้อไก่กลุ่มกันหางสั้นมอนยาวเด้ โน
โอ้ยค่อยนาเกิดนักนกคือมันนกโพดเท่าใบต่างนกบกแวนได้มากกว่าชูกับกร มากกว่าชูกับกรกาเด้งกับบตอม
โอ้ยนางเอ๋ยนั้นผู้สีกวางปัดกลางดงนกแกวนแน่นอ บินออกเธอละหน่อย กันบินเข้าเธอละพัน เด นั่นปีนี้กันยังได้เว้าได้ว่า โอ้น้อไม่เอ้ยไม่พัดลมพัดงากันบ่มีทางดาว่าสิลง ทางแห้ง เน่ นอ
โอ้ยอายเอ้ยค่อยนำมือใกล้ผู้โนตกปิดช่องขันมือละขันละยื้อกระตกโตยังอ่อนตกปิดจันขันผ้าแต่ไก่อายเอ้ย
มาเด้อ
จังแม่นเจ้ากาเมื่อบ้านเจ้า
เป็นบุญ
ไฟกาเมื่อ
มันกำลังไปเรียนตูบได้ครับ สั่งมาม่วนทีนี้